แล้วหลายคนบอกว่าแหมมันน่าจะมีโครงการดีๆขึ้นมานะคะเพื่อจะได้ช่วยลดค่าไฟกันนะคะเราไปดูค่ะเพราะว่าการไฟฟ้านครหลวงเองเนี่ยพร้อมด้วยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะคะตอนนี้เขาร่วมกันค่ะเป็นการเปิดใช้ระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะแล้วก็ลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบติดตั้งบนหลังคาด้วยเพื่อนำร่องการอนุรักษ์พลังงานในหน่วยงานรัฐค่ะน่าจะลดค่าไฟได้ปีละ 500,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะนี่ถือได้ว่าเป็นเรื่องดีค่ะแล้วก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เป็นภาพที่เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันการเปิดงานระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะแบบติดตั้งบนหลังคาค่ะหรือการใช้หลังคาโซลาร์เซลล์ของอาคารในสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.นะคะที่ตอนนี้ได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์และการติดตั้งจากการไฟฟ้านครหลวงด้วยจะมีหน้าที่ในการดูแลระบบจำหน่ายไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีสมุทรปราการอนุรักษ์พลังงานที่สำนักงานปปช.นะคะคือทั้งสองหน่วยงานได้ร่วมมือกันในการติดตั้งหลังคาโซลาร์เซลล์ค่ะมาตั้งแต่วันที่ 24 กันยายน ปี 2563 แล้วนะคะและการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยจะบำรุงรักษาระบบผลิตไฟฟ้าให้ตลอดอายุโครงการทั้งสิ้นเนี่ย 20 ปี ทีนี้พอเริ่มเปิดการใช้งานผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วเนี่ยจะมีอัตราส่วนในการลดค่าไฟฟ้าเฉพาะในส่วนของระบบอยู่ที่ร้อยละ 15 จากอัตราค่าไฟฟ้าเดิมอยู่ที่ 4 บาท 4 สตางค์ต่อหน่วยนะคะก็ลดลงเหลือ 3 บาท 44 สตางค์ต่อหน่วยค่ะและก็คาดการณ์กันแบบนี้ว่าสำนักงานปปช.เนี่ยจะประหยัดค่าไฟฟ้าได้ถึงประมาณปีละ 500,000 บาทกันเลยนะคะและนอกจากนี้ค่ะยังช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 471.63 ตัน CO2 ต่อปีอีกด้วยค่ะ
เพราะงานวันนี้ถือว่าเป็นงานที่แบบจะเรียกว่าเป็นการตั้งต้นก็ได้นะจริงๆคนอื่นอาจจะทำมาหลายๆหลายๆแห่งแล้ว แต่สำหรับสำนักงานที่เป็นสำนักงานสำคัญที่เป็นคณะกรรมการสำคัญ ผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีถ้าจะเริ่มจากปปช.นะครับ
เมื่อกี้ทางท่านผู้ว่าบอกว่าสามารถลดได้เนี่ยนะครับปีละประมาณ 500,000 ก็จะกลับว่าที่ปปช.จะต้องจ่ายตังไปประมาณ 19 ล้านบาทเศษเนี่ยนะครับผมได้รับประกันและใน 20 ปีเนี่ยค่าไฟจะต้องลดลงไป ปีละ 500,000 500,000 แน่นอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดี นอกจากนั้นแล้วปปช.กำลังจะมีการก่อสร้างอาคารเพิ่มเติมอีกประมาณเกือบ 4-5 หลังนะครับในพื้นที่ 14 ไร่ด้านหลังที่เรารับมาเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็ได้มีการประสานงานทางท่านผู้ว่าว่าเดี๋ยวในการออกแบบเนี่ยนะครับเราจะวางดีไซน์เอาไว้เกี่ยวเรื่องการจัดทำฐานเพื่อวางแผงโซลาร์เซลล์เลยอัตโนมัติเลย
ทีนี้ทางด้านของเลขาธิการคณะกรรมการปปช.นะคะท่านก็บอกเลยว่าโครงการนี้เป็นไปตามนโยบายของคณะกรรมการปปช.เลยค่ะต้องการให้ประหยัดพลังงานกันแล้วก็เปลี่ยนไปใช้พลังงานทดแทนจากธรรมชาติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะจะได้ไปสอดรับกับนโยบายด้านการอนุรักษ์ พลังงานของภาครัฐด้วย ก็ส่งเสริมให้หน่วยงานภาครัฐที่มีการใช้พลังงานเนี่ยได้ใช้พลังงานกันอย่างประหยัดแล้วก็มีประสิทธิภาพ ตรงนี้ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญนะคะ แล้วจะขยายผลเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือในอนาคตต่อไปด้วยค่ะ ทีนี้ใครที่สนใจจะติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาที่ได้มาตรฐานความปลอดภัยของการไฟฟ้านครหลวงนะคะ คุณสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ ที่ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้าการไฟฟ้านครหลวง MEA Call Center ค่ะ ฝากหมายเลขไว้นะคะ หน้าจอเลยค่ะ 1130 นะคะ รวมถึงแจ้งผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ